เตรียมข่าส่งให้ลูกค้าอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง ลูกค้าทางศรีสะเกษสั่งมาจ้ะ เอาไปปลูกไว้กินไว้ขยายพันธุ์ต่อจ้ะ พันธุ์ข่าเหลืองของเฮา ขุดแล้วก็ล้างออก แล้วก็มาแพ็คใส่กล่องแบบนี้จ้ะ ส่งทั่วประเทศพี่น้อง เตรียมไว้แต่กลางคืนจ้ะ ยามมื้อเช้าก็ไปส่งจั่งบ่ยากจ้ะ สองพ่อลูกเพิ่นนอนเดิกพี่น้อง พ่อก็ตัดกล้วยตัดหวีออกจ้ะ ไว้ถ้าห้อยขาย ถ้าแก่เทื่อละเครือเฮาก็สิเอามาบ่มขายจ้ะ ถ้าแก่หลายๆ ก็โทรให้แม่ค้ามาเอา ขายไปเรื่อยๆ จ้ะ เล็กๆ น้อยๆ ของในสวนพี่น้อง มีความสุขในการเฮ็ดเกษตรจ้ะ รายได้บ่หลายกะไคกว่าบ่ได้เลยพี่น้อง เสริมๆ กันไปจ้ะ กล้วยหวีใหญ่ๆ ขายหวีละ 30 จ้ะ เครือนี้ ถ้าน้อยลงก็ขาย 15 10 บาท 20 บาทจ้ะ แล้วแต่ ก็เบิ่งเอาจ้ะ แต่ว่าหวีนี้ ชุดนี้ใหญ่แฮงจ้ะ แพ็คเรียบร้อยจ้ะ สองกล่อง ส่งมื้ออื่นเช้าจ้ะพี่น้อง อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษจ้ะ